ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีถ่ายน้ำของทางร้านนะ ของร้าน Aloha เองครับ น้องอาร์มปกติที่ร้านถ่ายน้ำอ่ะ
อืม
เริ่มจากตรงไหนดีครับ ถ้าเป็นตู้ไม้น้ำ
คือ ครับถ้าสมมติระดับน้ำมันเต็มแบบเนี้ยบางทีเรา
ครับ
ดูดน้ำมาออกก่อนก็ได้ให้เหลือสักประมาณครึ่งหนึ่งหรือแบบไม่ถึงครึ่งก็ได้ครับแค่ว่า
อ่า อ่า
เราลูดมือลงไปแล้วน้ำไม่กระชอกเนี่ยอันนี้ก็โอเคแล้วนะ
ครับ อ่า ครับผมครับผม
แล้วก็หลักๆเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยไม่ยากเลยในครัวเรือนก็หนึ่งเนี่ยมีฟองน้ำ
ครับ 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 ครับ
จะใช้เป็นแบบที่มีฝั่งนิ่มแล้วก็ฝั่งหยาบก็ได้เล็กอืม
ครับ ฝั่งหยาบใช้กับตรงไหนฝั่งนิ่มใช้กับตรงไหน
จริงๆฝั่งนิ่มเนี่ยใช้ได้ทั่วทั้งตู้เลย
ครับผม
ก็คือจะเป็นการ save ว่าทำไม่ให้ตู้เป็นรอยนะครับ
อ่า อ่าแต่
แต่ฝั่งหยาบเนี่ย
ครับ
เราจะใช้ก็ต่อเมื่อมันเป็นตะไคร่ที่เกาะตู้แล้วมันแน่นจริง
อ่า ครับแล้วมีเทคนิคนิดนึงนะลูกค้าจะเห็นว่าตู้มันเป็นรอยนะมันเกิดจากอะไรครับน้องอาร์ม
ๆอืม อย่างบางทีของที่ร้านเนี่ยอย่างฟองน้ำฝั่งหยาบเนะครับมัน
ครับ ครับ
ต้องโดนไปขัดกับตู้ปลาหลายๆหลายๆตู้ที่มันเป็นทราย
อ่า อ่า
แล้วทรายเนี่ยมันไปติดตามฟองน้ำ
ดังนั้นก็ควรจะแยกกันนะระหว่างฟองน้ำล้างตู้ปลากับฟองน้ำล้างตู้ไม้น้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าแยกได้ก็จะดีเนาะตู้จะได้ไม่เป็นรอย
อืม ใช่ครับ
โอเคแล้วต่อไปทำยังไงต่อครับ
หลักๆเลยก็
ครับ
ก่อนที่เราจะอย่างเทคนิคของอาร์มอ่ะ
อ่าครับ
ก็คืออาร์มขัดตู้ก่อนเลย
ครับผม
ก็ขัดตู้เป็นลักษณะนี้
ครับอ่า
ไปในทางเดียวกัน
ครับผม
จากซ้ายไปขวาก็ได้หรือว่าจากบนลงล่างแบบนี้ก็ได้
อ่า ครับผม
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมครับผม
อ่า
ครับผม ครับ
แล้วในส่วนที่เป็น
ครับ
พื้นที่ที่เข้าไม่ถึงเราก็ใช้แปรง
ครับผม พื้นที่ที่เข้าไม่ถึงนะครับ
ใช่ก็แปรงสีฟันเลยครับ
ครับ
ถูแบบนี้ไปเลย
อ่าอ่า
เราสามารถถูต่ำกว่านี้ก็ได้นะกดลงไปนิดนึงแล้วถูอย่างนี้ก็ได้
ครับ อ่า ไว้ถูแบบบางทีข้างล่างมันเป็นตะไคร่เนาะก็ถูได้
อ่า ใช่ พวกสาหร่าย
อ่า
blue green algae อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
เราก็ถูลงไปอย่างนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหา
อ่า แล้วถ้ามีหินมีอะไรก็ใช้แปรงถูได้เหมือนกันเนาะ
ใช้ได้เหมือนกันครับ
อ่าแล้วนอกจากประโยชน์ของแปรงสีฟันในการถูตะไคร่ก็ยังสามารถแบบเกี่ยวเส้นใยเส้นตะไคร่ขึ้นมาทิ้งได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่พวกตะไคร่เส้นผมเราก็พันเกี่ยวมันขึ้นมาประมาณนี้
อ่า เหมือนพันสปาเกตตี้อะเนาะแล้วก็เอาออกไปทิ้ง
เออใช่ใช่ ใช่จะเป็นลักษณะนี้ครับ
โอเคครับ ครับผม
หรือว่าในบางครั้งถ้าสมมุติว่ามีตะไคร่ที่มันแปรงเอาไม่ออกฟองน้ำเอาไม่ออกเนี่ยที่ร้านเนี่ยใช้เป็นใบมีดเลยซึ่งเป็นแบบนี้
ครับ อ่า อ่า อ่า
เป็นใบมีดคัตเตอร์จริงๆเลยนะแต่ว่าตอนใช้เนี่ยเราต้องระวังนิดนึง
ครับ อ่าอ่าครับผม
ครับอันนี้คือใช้จริงมีสนิมขึ้นจริง
แต่จริงๆมันก็มีขายนะคือแบบไอ้ที่ไว้ขูดตู้อะครับอ่าแต่จริงๆใบมีดไม่ได้ทำให้ตู้เป็นรอยเนาะมากกว่าแบบมีทรายมีอะไรไปกระทบมากกว่าเนาะ
อืม ใช่พวกทรายที่ติดฟองน้ำอะครับ
อ่า อาจจะทำให้เกิดรอยมากกว่าใบมีดด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ใช่ใบมีดก็เราก็ตั้ง 45 องศากับตู้นะครับ
ครับ ครับลองทำให้ดูหนะครับ
45 องศาแบบนี้แล้วก็ลูดลงไปตรงๆ
รูดแบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะ
แบบนี้ ครับ ใช่ไล่ไปเรื่อย
แต่ระวังใบมีดขูดโดนตัวลูกค้านะครับ
ๆใช่เราต้องระวังระมัดระวังเออไม่ต้องขูดแรงนะครับขูดเบาๆอืม
อ่า อันนี้คือของ อ่า ของที่ร้านก็จะค่อยๆทำ ถ้าไม่มั่นใจว่าแบบตะไคร่มันออกหมดยังเราก็จะเอามือมาลูบๆถูดูนะ
ใช่รูปแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกเลยว่า
มันถ้ามันสักๆก็คือมีตะไคร่นะ
ใช่
โอเค
ถ้าไม่มีตะไคร่เราก็จะเจอเนื้อแบบเรียบๆเนียน
ครับครับโอเคแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือถ้ามีตัดแต่งต้นไม้ก็ตัดแต่งต้นไม้ก่อนเนาะตัดแต่งกับปลูกก่อน
ใช่ ใช่เราก็จะเริ่มตัดแต่งสมมติอันนี้มันยาวเกินไป
ครับ
ผมก็ตัดเลยครับแล้วก็ปักใหม่
ครับ อ่า
โดยที่เราจะตัดแต่งก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำ
พอตัดแต่งกับเปลี่ยน ปลูกต้นไม้เสร็จมันก็จะเกิดใบไม้ลอยเนาะใช่ไหม
อืม ใช่ลักษณะใบไม้ลอยพวกเนี้ย
อ่า
เราก็จะมาตักที่หลังก็ได้นะ
ตักทีหลังก็ได้หรือตักก่อนก็ได้
อืม ใช่ตักแบบนี้ไปเลยก็ไล่ไป
ใช่
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่ง
พอ ครับผม
อืมลักษณะแบบนี้
แสดง โอเค อันนี้จะทำก่อนถ่ายนะก่อนถ่ายน้ำหรือหลังถ่ายน้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะแต่ปก
ได้แล้วแต่ความสะดวกอ่ะ
แล้วแต่ความสะดวกหลังจากนั้นก็ถ่ายน้ำนะ
ใช่ครับถ่ายน้
ถ่ายน้ำปกติใช้ตัวนี้สวมกับมันจะเป็นสายยางสี่หุ่นนะจะสวมกับไอ้กรวยแบบนี้เพื่อกันลูกปลาโดนดูดของที่ร้านก็จะใช้ลักษณะในการโฟลว์น้ำนะ
ำใช่ ใช่
ด้านนี้ก็จะถ่ายเราก็จะมีจุกไว้ยึดอย่างเงี้ยแล้วก็คอยดูว่า ตรงเนี้ยมันติดกับกรวยดีไม่มีพื้นที่ให้ปลาหลุดเข้าไปนะ
อืม
ส่วนด้านเติมน้ำ ของที่ร้านอ่ะจะใช้ข้องอตัวยูมั้งตัวยูเหมือนกันเป็นข้องอแบบ4นิ้วแล้วก็จะเจาะรูไว้ตรงท่อเนี้ย
อืม
เวลาเปิดอะครับน้ำมันจะกระจายตัว
อืม
น้ำมันจะกระจายตัวมันจะไม่โดนดินโดยตรงทำให้แบบมันไม่ฟุ้งใช่ไหมครับอาร์ม
ใช่ดินไม่ฟุ้ง
ดินไม่ฟุ้งก็ไม่เกิดตะไคร่ตามตู้ด้วยแล้วถ้าสมมุติลูกค้าเขาไม่มีท่อแบบเนี้ยเวลาเติมน้ำไม่ให้กระแทกทำอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับจริงๆเรามันมีหลายเทคนิคนะบางคนก็ใช้ถ้วยรองจานรองแต่ว่าเอาง่ายๆเลยใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ่า
เราก็ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยเอามารองก่อน
ครับ อ่า
แล้วก็กดลงไปแบบนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็รอ
แล้วก็เปิดน้ำทับข้างบนข้างบน
อันนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะของน้องอาร์มทำให้ดู
อืม ครับ
โอเคแล้วพอสุดท้ายเสร็จสุดท้ายแล้วก็ฝังปุ๋ยฝังกับใส่ปุ๋ยน้ำครับก็จะเป็นการถ่ายตู้ไม้น้ำเสร็จ
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวมีเทคนิคอีกเล็กน้อย ตอนถ่ายน้ำเนี่ยต้องระวังตรงไหนบ้างไหมต้องดูตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆถ้าดูดบริเวณพื้นด้านล่างได้จะดีมากนะครับแต่มันจะค่อนข้างดูดยากเนาะ
อ่า ใช่ อ่า
พวกเศษฝุ่นเศษตะกอนต่างๆเนี่ยครับ
อ่า
อืม
น้องเขาก็จะพยายามดูดเศษฝุ่นเศษใบไม้ที่มันทับถมอยู่ตามพื้นนะ เพื่อลด ของเสียที่จะตามมา
ใช่ครับ
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็จริงๆประมาณนี้เนาะ
น่าจะประมาณนี้ครับก็อันนี้เป็นวิธีถ่ายน้ำของที่ร้านนะก็ลองไปปรับใช้ดูกันได้นะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ